สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม Lonely Dogg นะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Walking Alone at Night หรือเดินคนเดียวยามค่ำคืน เรากำลังจะเดินไปไหนและทำไมต้องเดินดึกดื่นอย่างนี้ เดินไปแล้วจะเจออะไร เราไปเพกันเลยครับ เราทำงานมาทั้งวันแล้วจะกลับบ้านด้วยถนนเส้นนี้ คิดถึงเตียงนุ่มๆ พักผ่อน สบายๆนะครับ อ่า นี่นะ โอ้โห บรรยากาศแบบเป็นถนนในเมืองนะ ยามค่ำคืนที่เราจะต้องใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางกลับบ้าน ถึงบ้านจะได้พักผ่อนสักทีหลังจากทำงานมาทั้งวันนะครับ แล้วแบบพระจันทร์แบบน่ากลัวมาก ไป เราเดินกลับบ้านวิ่งไม่ได้นะ เดินดูถนนหนทางบ้านคน ทำแบบโมเดลบ้านก็แบบดูดีนะ สวยดีไม่มีอะไร มีตู้โทรศัพท์อยู่ มีไฟด้วย ไม่เป็นไรนะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ มีไฟข้างทางส่องอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ เออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆ โอ้ย ขนลุกละ แล้วบ้านเราหลังไหนวะเนี่ย ทำไมเดินผ่าน เฮ้ย ใครขำ เสียงขำ เฮ้ย มันมืดมาเรื่อยๆอ่ะ ความมืดมันตามหลังเรามา รีบเห็นแล้วเร็ว จำให้ไวกว่านี้ โอ้ย ทำไมมันไม่มีคนเลยวะโอ้ย อีกไกลไหมเนี่ย เฮ้ย เราเดินเหมือนเดินอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ เนี่ย ตู้โทรศัพท์ รถโรงเรียนเหมือนเดิมเลย เนี่ย โอ้ เฮ้ย เสียงหายใจรดต้นคอ เออ มีไหม ไม่มี เมื่อกี้เสียงหายใจรดต้นคอข้างหลัง เราวิ่งผ่านรถโรงเรียนมาสองรอบแล้วนะ ไม่ถึงบ้านอีกเหรอ ไม่ทางกลับบ้านไกลจัง เฮ้ย โห เสียงยังหลอนเลย เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลาเลยอะ ยังไงเราเดินมาที่เดิมอีกแล้ว ยังไงอะ เอาหลังกลับไปดูไหม เฮ้ย โอ้โน ฉันต้องกลับไป เฮ้ย เอาต้องเดินกลับเหรอ เอาชิบหาย โอ้ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้เราหันกลับ อ๋อ ผิดผิด อะไรวะเนี่ย งง ทางเลี้ยวเหรอ นี่ปะ นี่เหรอ อ้า อ้า เออ ตัวเหี้ยอะไรดำๆวะ โอ้ย เออ โอ้ย ตัน ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ต้องไปหามันเหรอ เสียงแม่งอย่างหลอนเลย โอ้ย เข้ามาเลย อ้า Thank you for playing my game.
<laughs> เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดินคนเดียวยามค่ำคืนมันอันตรายนะครับ ควรอยู่ในแสงไฟหรือไม่ก็เป็นไปได้ก็หาที่ที่ผู้คนเยอะๆนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเจอโจรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในนี้เจอผีหลอกนะครับ น่าจะผีนะตัวดำๆไม่น่าจะใช่โจรนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Walking Alone at Night ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ในช่อง Lonely Dogg นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้นะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ดูมาจนจบคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เข้ามาเลย